กระติกเขียวอยู่หน้าน่ะ สีเขียวนะ ไฟแดง ประมาณ 10:51 น.ผู้ต้องสงสัยขับรถ ผ่านสามแยกเชียงเคียนผ่านหน้าตู้ยามเชียงเคียนมุ่งหน้าเข้าทางเชียงราย เนี่ยมันจะมีกล้องตัวที่ซองไว้เนี่ย มันจะได้หันชัดกว่าก็
ตะโกนไหนตะโกนไหน
มันเหลียวสุดตางเหรอ
มันตัดเข้าแค่นี้ตะโกนไหน กูรับสาย
มากันสี่คนค่ะ
ตรงไหนตรง
ก็มากันสี่คนก็รถก็จะจอดอยู่3 คัน รถจะจอดเป็นคันสุดท้ายแต่ลืมเอากุญแจออกค่ะแล้วก็ลงไปหาปลากันตรงข้างล่าง ปลากันค่ะวันนั้น บน แล้วก็คนร้ายก็ปั่นจักรยานมาจอดทิ้งไว้แล้วก็เอามอไซค์ไป ก็มาจอดแทนที่รถมอไซค์จอดอยู่ค่ะ ตอน ลงไปข้างล่างคือหิวน้ำจะขึ้นมากินน้ำที่เป็นกระติกสีเขียวๆอยู่ในตะกร้ารถค่ะพอดีขึ้นมาก็ไม่เห็นแล้วเห็นหลังไวๆขี่ย้อนสอนกลับไปทางปั๊มน้ำมันค่ะ แล้วก็ ยังงงอยู่แล้วก็ตกใจอยู่อะไรทำไมรถใครเอาไป สุดท้ายก็มีแต่จักรยานมาจอดแทนที่ก็เลยนึกขึ้นได้แล้วก็ให้แฟนขับรถตามแต่บังเอิญตามไปแล้วไม่ทันค่ะ ก็เลยไปแจ้งความที่สน.ไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ไปเร็วเร็วหรือเปล่าครับ
ตอนที่ขับออกไปนี่เร็วค่ะแต่พอไปดูที่กล้องวงจรปิดของ แยกไฟแดงก็ขับช้าไม่เร็วมาก ขับแบบสบายๆเห็นด้านหลังไวๆค่ะผอมๆใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดงเห็นแค่นั้นทันเห็นแค่นั้นค่ะ แล้วก็แต่ ให้แฟนตามไปนี่ตรงกล้องไฟแดง แยกโรงเรียนซ่อมวิทยาคมก็เห็น จักรยานคันนี้คือเป็นคันที่เขามาจอดแทนที่รถจักรยานยนต์ค่ะแล้วก็มาจอดทิ้งไว้แล้วก็เอาจักรยานยนต์ไป ก็เป็นของคนร้ายค่ะแล้วก็น้ำดื่ม ก็อยากจะขอฝากผู้ที่พบเห็นนะคะถ้ามีเบาะแสอะไรก็ช่วยแจ้งมาทางสภ.เทิงได้ค่ะ